ดูสิ กินยังไงเนี่ยเลอะปากหมดแล้วเนี่ย
วิกกี้
เดี๋ยวก่อน นั่นใช่พี่นุ่นหรือเปล่าอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะ คุณน่าจะจำคนผิดอ่ะ
พี่นุ่น
พี่นุ่น อ๋อแฟนเก่าที่คุณเคยเล่าให้ฟังอะเหรอ นี่นะตัวจริง
ใช่ แล้วจะทำไม นายมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
เปล่า ไม่มีอะไรครับ ยินดีที่รู้จัก
พี่นุ่น ยังขับวินมอเตอร์ไซค์
แล้วไงอ่ะ พี่จะเป็นอะไรมันก็เรื่องของพี่ มันเกี่ยวอะไรกับวิกกี้ เราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะ
ก็ถ้าชีวิตยังขับวินอยู่แบบนี้ ผมว่านะ ไม่มีใครอยากคบคุณหรอกสมัยเนี้ย ผู้หญิงก็ชอบคนมีเงินแต่งตัวดีมีฐานะทั้งนั้นแหละ
อ๋อ อย่างนี้สินะ ถึงได้ทิ้งพี่ไปอ่ะ พี่มันจน พี่ไม่มีเงินมากพอที่จะเลี้ยงเราได้ใช่ไหม
ถูกต้อง นี่อย่าหาว่าผมสอนนะ ผมว่าคนอย่างคุณน่ะอย่าเพิ่งไปเครียดเรื่องความรักเลย ไปทำงานหาเงิน ใช้ชีวิตไม่ให้ลำบากดีกว่านะ เพราะถ้าเธอมีเงินน่ะนะเธอคงไม่ต้องมาดิ้นรนกระเสือกกระสนทำงานแบบนี้หรอก ในเรื่องความรักอ่ะ เดี๋ยวมันเข้ามาหาเอง
ขอบใจนะที่สอน เพราะว่าบนโลกใบเนี้ย คงไม่มีใครเก่งเท่าคุณแล้วค่ะ แต่จะว่าไปพวกเธอสองคนนี้ก็เหมาะสมกันดีนะ ผู้ชายปากหมา กับผู้หญิงหน้าเงิน
มาแล้วค่ะท่านประธาน ได้ค่ะ
เตย
ใช่ ฉันเอง โลกกลมจังเลยเนาะ
นี่บริษัทใหม่ของเธอเหรอ
ก็ใช่นะสิ ว่าแต่เธอมาทำอะไรที่บริษัทของฉันน่ะ ลืมไปหรือเปล่า นี่ไม่ใช่บริษัทของเธออีกต่อไปแล้วนะ แล้วมาทำอะไรอ่ะ อุ๊ย อย่าบอกนะว่ามาสมัครงานอ่ะ
ใช่
ตายแล้ว ลูกคุณหนูที่เคยเป็นท่านประธานอย่างเธออะทำไมถึงมาสมัครงานได้ล่ะ ทำไมถึงมีชีวิตที่พลิกผันแบบนี้ล่ะ น่าสงสารจังเลยเนาะ
คือจริงๆแล้ว
ที่จริงแล้วบ้านเธอล้มละลาย บริษัทถูกปิดสินะ <laughs> น่าสงสารจังเลยเนาะว่าไหมลำบากฉันต้องมาเทคโอเวอร์บริษัทอีก เป็นไงล่ะ บริษัทเนี้ยพัฒนาไปไกลกว่าตอนที่เธออยู่ซะอีก
อุ๊ย จริงเหรอคะเนี่ยท่านประธาน ท่านประธานรู้ได้ยังไงล่ะคะ
ทำไมจะไม่รู้ล่ะ เขาลือกันให้แซดว่าที่จริงแล้วอ่ะวิกกี้ไม่ได้ไปต่างประเทศหรอก แต่บริษัทกำลังจะถูกปิด เลยหาข้ออ้างเพื่อทิ้งทุกคนไปอ่ะ แบบเนี้ยเห็นแก่ตัวเนาะว่าไหมเตย
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ ฉันแค่ไม่อยากให้ใครต้องมาลำบากกับฉันอะ
งั้นเหรอ แต่ถึงยังไงเนี่ย เธอก็โกหกอยู่ดี
แล้วพี่ต่างอะไรจากฉันล่ะ ทีพี่เนี่ยยังหลอกฉันได้เลย ไหนบอกว่าเป็นวินมอไซค์ไง แล้วทำไมถึงมาเป็นประธานอะแถมยังมีคนที่ฉันไม่ชอบหน้ามันเป็นเลขาอีก
ก็ลองใจผู้หญิงหน้าเงินอย่างเธอไง แล้วอีกอย่างนะ เตยอ่ะเขากลับตัวกลับใจเป็นคนดีละ จริงๆแล้วเตยอ่ะเขาไม่ได้ผิดอะไรด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาเนี่ยก็โดนไอ้เฟิร์สหลอกเหมือนกัน ฉันสงสารก็เลยให้เขามาทำงานด้วย ทำไมหรอ อิจฉาหรือไง หรือว่า หึงอ่ะ
ฉันไม่ได้หึงสักหน่อย เราไม่ได้เป็นอะไรกันนี่ ฉันขอตัวนะ
เดี๋ยวสิ จะไปไหนล่ะ เธอจะมาสมัครงานไม่ใช่เหรอ
ฉันไม่ทำแล้ว เราไปกันเถอะ
ไปไหนอะแล้วสรุปสัมภาษณ์งานมาเป็นไงบ้าง
ฉันไม่อยากทำที่บริษัทนี้อะ
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้นอะ
<coughs>
ที่รักคะ เราไปกันเถอะ อยู่ตรงเนี้ยมันอึดอัดยังไงก็ไม่รู้
นี่ เธอแน่ใจนะว่าจะไม่ทำงานที่บริษัทนี้อะ
ฉันแน่ใจ เพราะว่าฉันเนี่ยจะไปทำงานที่บริษัทใหม่แฟนของฉัน พี่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ
แฟนใหม่ ตายแล้ว เนี่ยนะแฟนใหม่เธออ่ะ คุณจิ
ก็ใช่นะสิ นี่เธอรู้จักจีด้วยเหรอ
รู้จักสิ รู้จักดีเลยด้วย
หมายความว่าไงจิ
เออ คือ จริงๆแล้ว เตยเขาเป็น แฟนฉันเองแหละ
อะไรนะ
ก็ฉันให้เธอมาสมัครบริษัทแฟนฉันอะเพราะเห็นว่าตำแหน่งมันว่างอยู่ แต่นี่ก็ไม่คิดว่าจะบังเอิญเจอแฟนเก่าเธอที่นี่ด้วยอะ ขอโทษนะวิกกี้เพื่อนรัก
โอ๊ยอะไรกันวะเนี่ย แล้วทำไมนายไม่บอกฉันว่านายคบกับเยนี่อยู่อะแล้วเรื่องที่ฉันล้มละลายนายเป็นคนบอกใช่ปะ
ใช่
ถอยไป ตัวจริงเขามาละ ที่รักคะ เรากลับกันเลยไหมคะ ฉันเลิกงานพอดีอ่ะ
ไปจ้ะที่รัก
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน นายจะทิ้งฉันไว้แบบนี้ไม่ได้นะ
วิกกี้ฉันไปก่อนนะ ส่วนเรื่องปัญหานี่ก็ เคลียร์เองแล้วกัน ฉันช่วยไม่ได้แล้ว
เฮ้ย
อ๋อ ท่านประธานคะ ได้เวลาที่ท่านประธานต้องไปแล้วนะคะ
ขอบคุณมากเลย ถ้าจะหลอกใครอ่ะก็หลอกได้นะแต่เธออ่ะหลอกฉันไม่ได้หรอก อ่ะอีกอย่างฉันจะไปแล้วนะ เธอมีอะไรอยากจะคุยกับฉันไหม
ไปไหน
ก็ไป แบบที่เธอทิ้งฉันไปไง
ไม่ไปได้ไหม หนูขอโทษ หนูผิดไปแล้วที่ไม่ได้พูดความจริงกับพี่อ่ะ หนูผิดเอง ที่ปิดบังทุกเรื่องกับพี่มาตลอดอ่ะ แต่ที่ผ่านมา หนูไม่เคยลืมพี่เลยนะ กลับมาหาหนูเถอะนะ อย่าทิ้งกันไปไหนเลยนะพี่
พี่ขอโทษนะวิกกี้ แต่พี่ต้องไปจริงๆ
ไม่ไปได้ไหมอ่ะ หนูสัญญานะว่าหนูจะเป็นเด็กดีกับพี่ หนูจะรักแค่พี่คนเดียวอ่ะ หนูรักพี่จริงๆนะ
พี่จำเป็นจริงๆ พี่ต้องไปขับวิน
อะไรนะ
ก็พี่จะไปขับวิน เนี่ยมันงานอดิเรกของพี่ วิกกี้จะให้พี่เลิกทำหรือไง
ขับวิน
ก็ใช่นะสิ แล้วนี่หนูเป็นไรเนี่ย แหมเมื่อกี้ ยังเก่งกับพี่อยู่เลย แต่ตอนนี้หง่อยเป็นหมาแล้วนะ
ก็พี่อ่ะ
เอาไง จะไปด้วยกันไหม
อืม
แต่ว่าถ้าจะไปครั้งนี้ ต้องสัญญาก่อนนะ ว่าจะไม่มีใครลงระหว่างทาง จะไม่มีใคร ทิ้งกันไปไหนอีก สัญญาไหม
สัญญา